ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสุ่มหาเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจในตู้ตั๋วแดงกัน เรียกว่าการมาของเจ้าตัวละครโจเซ่เนี่ยมาเป็นแบบความลับมากๆนะ เพราะน้อยคนที่จะรู้นะครับถ้าไม่ได้ติดตามเพจ One Punch Man The Strongest ที่ได้โพสต์ว่าเจ้าตัวละครโจเซ่เนี่ยมาลงตู้ตั๋วแดงเป็นที่เรียบร้อยเพราะถ้าเราเข้ามาเช็คเองในเกมเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับผมว่าตอนนี้เจ้าตัวละครโจเซ่มันลงในตู้ตั๋วแดงเป็นที่เรียบร้อยนะนั่นก็เพราะว่าในตู้ตั๋วแดงถ้าเรากดดูตัวละครที่อยู่ในตู้เนี่ยมันจะไม่มีเจ้าตัวละครโจเซ่อยู่เลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยตอนนี้เจ้าตัวละครโจเซ่มันได้อยู่ในตู้แดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางเกมเขาจะมีการนำเอาภาพตัวละครเข้ามาที่หลังแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครต้องการที่จะสุ่มหาเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจระดับ SSR เนี่ยก็สามารถสุ่มหาได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าในการโชว์ตรงตัวอย่างเนี่ยมันจะไม่มีนะครับผมว่าเจ้าโจเซ่ร่าง SSR อยู่ในตู้นะครับเพราะในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาทำการสุ่มหาเจ้าตัวละครโจเซ่แล้วกันเพราะเจ้าโจเซ่เนี่ยก็เป็นตัวละครจากตู้ตั๋วแดงที่ดีมากๆตัวหนึ่งในทีมปีศาจเลยนะและผมก็ได้ทำการเตรียมตั๋วแดงเอาไว้ที่126 ใบนะครับและจะไม่ซื้อเพิ่มเพราะผมจะทำการเก็บเพชรเอาไว้ซื้อตั๋วดำนะครับผมในการเอาไปสุ่มเจ้าตัวละครหมาเฝ้าบ้านแมน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าตั๋วแดงที่ผมได้เตรียมเอาไว้120 ใบเนี่ยมันจะสามารถทำให้ผมได้รับเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจระดับ SSR หรือเปล่านะก็จากที่ผมได้ลองคำนวณดูนะครับถ้าผมดวงแย่มากๆเนี่ยใน120 ใบผมก็ควรจะได้ตัวละครระดับ SSR อย่างน้อย1ตัวนะครับหรือถ้าดวงดีหน่อยเนี่ยก็ได้อย่างน้อย2ตัวนะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจมันจะมาอยู่ใน ID ของผมหรือเปล่าประเดิมกันที่10 ใบแรกไปเลยครับ ประมวลผลไปครับผมครบ 100% เป็นที่เรียบร้อยมาดูว่าจะมีระดับ SSR โผล่มาหรือเปล่าไม่มีนะครับผมมาเป็นตัวละครอย่างยุงล่าง SR แทนนะครับรอบนี้ได้ SR มา2ตัวเลยนะ
早速調査を始めます。
อีกตัวหนึ่งเป็นสปริงมัสแตงนะครับมาเบิ้ลถึง3เลยนะครับผมตอนแรกคิดว่ามาแค่2นะนี่น่าจะเป็นสปริงมัสแตงอีกตัวหรือเปล่าเนี่ย
早速調査を始めますか。
เรียกว่าสุ่ม10ครั้งแรกเนี่ยก็ได้ตัวละครระดับ SR มาถึง3ตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อ10ครั้งแล้วกัน เปิดมาก็เป็น SR เลยนะครับผมมาเป็นตัวละครอย่าง Golden Ball ที่ตกเมตาไปนานมากๆนะแต่ถ้าใครที่เพิ่งเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยตัวนี้ก็ยังสามารถแบกได้อยู่นะครับต่ออีก10ครั้งนะครับผมคิดว่าถ้าผมได้เจ้าตัวละครโจเซ่เนี่ยทางเกมน่าจะมีการโหลดมาตอนที่เราได้รับตัวละครจากตู้ตั๋วดำนะเพราะเป็นตัวละครที่เราไม่เคยมีนะครับ รอบที่3มาเป็นน้องหลินหลินนะครับผม ต่อรอบที่4เลยครับ รอบที่4ก็ยังคงมาเป็นระดับ SR นะน่าจะเป็นหน้ากากหวานสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับ
今日は歌手として新曲の宣伝。
รอบที่5ไปครับ ก็ยังคงมาเป็น SR เหมือนเดิมนะ ฉันเป็นผลงานชิ้นเอกที่ไม่เคยมีมาก่อนตัวอะไรวะคำพูดแบบนี้ผมไม่คุ้นเลยนะครับมาเป็นโจเซ่นะครับผมแต่ว่ามาเป็นร่างคนนะครับระดับ
中でも私は過去最高傑作。
SR ที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือโจเซ่นะครับผมร่างปีศาจระดับ SSR นะแต่อย่างน้อยร่างคนมันมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแปลว่าร่างปีศาจเนี่ยน่าจะใกล้มาในไม่ช้านะครับก็เดี๋ยวเรามากดอีก10ครั้งต่อกันนะครับ เด้งมาเป็น SI แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น Beast King แน่เลยนะครับผม
獣王はいかなる相手でも決して。
Beast King จริงด้วยนะ ตอนนี้เราก็สุ่มมาครบ 60 ครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววของตัวละครระดับ SSR สักตัวหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูรอบที่ 70 กัน ก็ยังคงมาเป็น SR นะครับ ไอ้นี้น่าจะเป็น Hammerhead นะไอ้กะโหลกหนาเนี่ย
なぜ働かなければいけないのか。
Hammerhead จริงด้วยนะครับ จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า มี SR ใหม่ตัวนะ แล้วก็เป็น Hammerhead นะครับ 2 ตัวเลยนะ
なぜ働かなければいけないのか。
ต่ออีก10 ครั้งครับ รอบนี้ SSR ต้องมาแล้วแหละ SSR ก็ยังไม่มานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Combo Infinity ไอแบกรับตำนานแบบนี้นะครับ
俺は外からここに来たんだ。
รอบต่อไป SSR ต้องมาแล้วแหละครับ ถ้าไม่มามันก็จะเกลือเกินไปนะครับผม สุ่มไปครับ SSR มาแล้วนะครับผม ให้ค่าเป็นคู่ต่อสู้ของแกก็แล้วกัน ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นด้วงไม่ก็ตัวละครอย่างราชาทะเลลึกนะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะ ไม่น่าจะใช่ตัวละครอย่างโจเซ่ร่างปีศาจแน่นอนนะครับ
地上人ども
อ้าวนั่นไม่ใช่ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับผมเป็นเจ้าตัวละครอย่างราชาใต้ดินแทนนะ
我は天王。
เรียกว่าเกลือนะครับ เพราะว่าราชาใต้ดินเนี่ยเราสามารถแลกเศษได้ทุกอาทิตย์นะครับผมจากร้านค้า แต่ว่าเราก็ยังเหลือตัวอีกประมาณ 30 ครั้งนะครับ ให้ได้ลุ้นอีก 3 ครั้งนะ มาดูกันว่าใน 30 ครั้งสุดท้ายเนี่ยเจ้าโจเซ่ร่างปีศาจมันจะโผล่มาหรือเปล่านะครับผมก็กดสุ่มไปครับ ตัวแรกนะครับผมน่าจะเป็นพวกปีศาจใต้ดินนะ
歯向かった者は必ず消すのが我らの。
เอาไม่ใช่ปีศาจใต้ดินนะครับเป็นกอริลลาไซบอร์ก 20 ครั้งสุดท้ายนะครับผมกดไป ยังคงเป็นตัวละครระดับ SR เหมือนเดิมนะครับ น่าจะเป็นกอริลลาไซบอร์กนะครับผมเพราะคำพูดแบบเดียวกันเลยนะ
歯向かった者は必ず消すのが我。
และก็เงียบกริบเลยนะครับผมมาดูกันที่ 10 รอบสุดท้ายว่าเจ้าตัวละครอย่างโจเซ่เนี่ยมันจะมาหรือเปล่านะครับ ระดับ R มารัวๆเลยนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายที่ SR อย่างเจ้าฟูกินะ แบบนี้ผมก็น่าจะหมดโอกาสได้รับเจ้าตัวละครโจเซ่ร่าง SSR แล้วแหละครับ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
ก็คงต้องรอ rate ตอนที่มันการันตีเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานขนาดไหนนะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูรีวิวสกิลของเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจกันหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจเนี่ยมันมีรายละเอียดสกิลอะไรบ้าง แต่ผมอยากจะบอกไว้เลยนะครับผมว่าเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจเนี่ยมันมาพร้อมกับสถานะ damage ต่อเนื่องแบบใหม่นะครับจะเป็นสถานะ damage ต่อเนื่องที่ใช้ชื่อว่าสนามพลัง จะเป็นสถานะ damage ต่อเนื่องแบบทัตสึมากิร่าง 2 เลยนะสำหรับเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจนะครับผมก็จะจัดอยู่ในประเภทพลังนะครับฝั่งปีศาจอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสกิลกันนะครับเริ่มกันที่สกิลแรก สกิลแรกเนี่ยจะมีชื่อว่าลูกเตะ 3 ช่วงนะครับจะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว 3 ครั้งจะสร้าง damage จาก 120% ของพลังโจมตีนะครับสกิล ulti จะมีชื่อว่าปืนใหญ่ศูนย์สลายสัตว์สกิล ulti เนี่ยก็จะทำการโจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้งต่อศัตรูทุกรายในแถวหน้านะครับผมแล้วก็จะสร้าง damage จาก 195% จากพลังโจมตี และก็จะมีโอกาส 100% ทำให้เป้าหมายหลักเนี่ยเข้าสู่สถานะสนามพลังเป็นระยะเวลา 1 รอบ ส่วนเป้าหมายโดยรอบเนี่ยก็จะมีโอกาส 50% นะครับผมที่จะสามารถเข้าสู่สถานะสนามพลังเป็นระยะเวลา 1 รอบเหมือนกันและเมื่อติดสถานะสนามพลังนะครับผมเวลาตัวละครที่โดนสถานะนี้เนี่ยทำการเคลื่อนไหวนะครับหรือว่าก่อนที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะได้รับ damage ต่อเนื่องนะครับผมจากพลังโจมตีของเจ้าตัวละครโจเซ่นะครับ 160% และสุดท้ายก็จะเป็นสกิล passive นะครับจะมีชื่อว่าเตะถึงสายเลือดชั้นสูงนะครับสำหรับสกิล passive เนี่ยหลังจากตัวละครเคลื่อนไหว จะทำการฟื้นฟูค่า HP 30% นะครับของค่า HP สูงสุด แต่ถ้าซูนะครับผมติดสถานะ damage ต่อเนื่องนะครับผมก็จะทำการฟื้นฟูค่า HP นะครับ 60% นะเรียกว่าเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถฮิวเลือดได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเวลาที่มันเนี่ยทำการเคลื่อนไหวนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าไม่โดนตัวละครอย่างยุงนะครับหรือว่าโบลอสเตะให้ตายในทีเดียวแล้วปล่อยมันได้ยืนเรื่อยๆเนี่ยมันสามารถเป็นตัวละครที่ยืนไปได้ถึง 10 turn ได้ง่าย ๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจนะครับซึ่งผมก็คิดว่าเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในตู้ตัวแดงตอนนี้เลยแหละครับถ้าเราดูจากสกิลนะและเผลอๆมันจะเก่งกว่าตัวละครจากตู้ตัวดำบางตัวด้วยซ้ำนะครับด้วยความที่มันมาพร้อมกับสกิลที่สามารถสร้าง damage ต่อเนื่องแบบใหม่นะครับที่มีชื่อว่าสนามพลังแบบเดียวกับทัตสึมิกิร่าง 2 มันจะทำให้ตัวละครอย่างซอมบี้แมนและก็ฟีนิกซ์แมนเนี่ยถ้าติดสถานะนี้ไปแทบจะไม่ได้ออกสกิลเลยนะครับพอถึง turn เนี่ยก็จะลงไปนอนอีกรอบนะเรียกเป็นตัวละครที่ถ้าใครสุ่มได้ในช่วงเริ่มเกมนะครับผมก็สามารถเอามาแบกทีมได้เลยนะครับโดยเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับผมถ้าสามารถสุ่มหาตัวละครนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์เก่าๆถ้าใครสามารถสุ่มหาเจ้าตัวละครตัวนี้เข้าทีมได้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเก่งมากๆในทีมปีศาจเลยนะครับเพราะทางฝั่งปีศาจเนี่ยกว่าจะมีตัวละครที่สามารถสร้างสถานะ damage ต่อเนื่องอย่างสถานะสนามพลังได้เนี่ยก็ต้องรอจนเจ้าตัวละครวัคซีนแมนร่าง2เข้ามานะครับถึงจะสามารถสร้างสถานะนั้นได้เพราะใครสามารถสุ่มหาเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจได้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบในการลงเล่นทางฝั่งศึกดวลปีศาจพอสมควรเลยนะครับส่วนใน PVP ผมคิดว่าก็น่าจะโดนเจ้าตัวละครจีนอนร่าง SSR ยิงแตกอยู่ดีแหละครับเว้นแต่ว่ามันยิงเจ้าตัวละครโจเซ่ไม่ตายเจ้าตัวละครโจเซ่เนี่ยก็สามารถยืนได้ถึง 10 turn เลยนะด้วยสกิล passive ของมันที่จะสามารถทำการฮิวเลือดได้เรื่อยๆเลยนะครับก่อนว่าสำหรับคลิปการสุ่มหาเจ้าตัวละครโจเซ่ร่างปีศาจและก็มารีวิวเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ก่อนจะจบคลิปไปใครที่ได้ทำการสุ่มในตู้ตัวแดงและได้โจเซ่ร่างปีศาจเนี่ยก็สามารถมาเมนอวดกันได้นะครับส่วนในคลิปนี้ผมก็ไม่ได้โจเซ่ร่างปีศาจนะครับผมแต่ได้มาเป็นเจ้าตัวละครอย่างราชาใต้ดินแทนก็ต้องขอปิดคลิปไปแบบเศร้าๆแล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิปในการสุ่มหาเจ้าตัวละครหมาเฝ้าบ้านแม่แหละครับก็คลิปนี้ก็ bye bye นะครับ